มารู้จักเองเราก็มาจะพูดท่านแล้ว
เห็นแล้วได้แล้ว
พูดอย่างนี้ไม่ได้อวดว่าตัวเองนั้นเป็นคนกตัญญู แต่ครูบาอาจารย์อยู่ในจิตใจตลอดเวลา การที่เขาพูดถึงพี่น้องบ้านจำปาดง พี่น้องบ้านจำปาดงนั้นนี่ รักเทิดทูนหลวงพ่อมาก หลวงพ่อก็ห่วงใยพี่น้องบ้านจำปาดงมาก เวลาไปไหนท่านจะนึกถึงพี่น้องชาวบ้านจำปาดงอยู่ตลอดเวลา อาตมายังจำคำที่อาตมาพูดก่อนที่จะถวายเพลิงจริงว่า คนบ้านจำปาดงนั้น คอยฟังเสียงไอเสียงจามหลวงพ่อ พี่น้องบ้านจำปาดงจะพูดคำว่า ได้ยินเสียงจามก็มีแหง หลวงพ่อจะมีลักษณะอย่างหนึ่ง ท่านจะจามเสียงดังๆฮักเชยฮักเชยขึ้นมา พี่น้องบ้านจำปาดงจะยกมือไหว้บอกโอ้หลวงพ่อพระยู่ท่านไม่ได้ไปเพื่อ มีแห้งเด้ลุงเสียงจามแล้วมีแห้ง อันนี้คือความรู้สึกที่แท้จริง ฉะนั้นขอให้พี่น้องที่ ไม่ว่ากุลคำจำปาดงหรือหมู่บ้านไหนก็ตาม นึกถึงหลวงปู่หลวงพ่ออยู่ในหัวจิตหัวใจเราตลอดเวลา ท่านไม่ไปไหนหรอก ที่ท่าน ละสังขารไปนั่นน่ะคือเรื่องของดินน้ำลมไฟของท่าน ละไปแต่ความเป็นหลวงปู่ พระครูอดุลธจิตความเป็นหลวงปู่พระครูพิชิตธรรมสุนทรนะอยู่ในหัวใจของตลอดเราตลอดเวลา ถ้าเรานึกถึงท่าน
อ๋อไปถ่ายแล้วให้เขาให้มา
ท่านก็มาหาเรา มาหาเราโดยวิธีไหน คือจะเตือนจิตเตือนใจของเราให้ทำความดี เหมือนเราถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือ ถือพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือ ถือพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือ พระสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใกล้ใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้ว
รัชกาลปัจจุบัน พระองค์ท่านนั้นทรง
ใกล้จะหมด
มีความห่วงใยให้คณะสงฆ์และพระสงฆ์นิกร มีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย พระราชทานให้ เยาวชนและก็อุบาสกอุบาสิกานั้นได้ศึกษาและนำปฏิบัติ โดยให้เราเปล่งว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
โอ้ยาวๆเอายาวเลยคลิปนี้ยาวเลย
โธเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ในเมื่อเราเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยแล้วจะนำเข้าสู่การปฏิบัติ ถึงอริยสัจสี่ ให้เห็นรู้แจ้งทุกข์ ให้ละทุกข์ ให้ละสมุทัยให้มีมรรคมีองค์แปด นำไปสู่ความดับทุกข์ แล้วก็ให้เชื่อมั่นหลักของกรรม พระองค์ท่านนั้นทรง อยากจะให้ พระสวดปฏิกาของพระองค์ท่านนั้นนี่ เชื่อมั่นในหลักของกรรมดี ว่าเราทำดีอย่างทางเราท่านทั้งหลายนี่ มีความกตัญญูมีครูมีอาจารย์มีหลวงปู่วัดกุลคำมีหลวงพ่อบ้านจำปาดง สอนพวกเรามาให้เชื่อมั่นในกรรมดี ว่าเราเราดีก็เป็นดีชั่วก็เป็นชั่ว ปลูกไม้ชนิดไหนก็ได้ผลชนิดนั้น เมื่อเรามีความเชื่อมั่นในกรรมดีแล้วนี่ เชื่อมั่นในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
ฮะพูดได้สามนาทีเหรอ
แล้วเราจะได้ประพฤติได้ศึกษาและนำไปเผยแผ่สั่งสอน ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ทำวัดสวดมนต์ ทำวัดสวดมนต์แล้วก็เปล่งเราไม่ได้อ้อนเราไม่ได้บวงสรวงเราไม่ได้อ้อนวอน เราพุทโธ เราก็รู้แล้วว่า เป็นพระนามของพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง ภควาก็เป็นผู้ไปดีอยู่ดีเป็นผู้มีโชค และเมื่อเราอย่างนี้เรากราบไปที่พระพุทธ เราไม่ได้กราบไปที่ วัตถุที่สร้างพุทธรูปแต่เราทะลุเข้าไปถึงใจ สื่อไปถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระสงฆ์ มีความเชื่อมั่น พระรัตนตรัยจะเป็นที่พึ่งของเราได้จริง กำจัดภัยได้จริง ขอให้ท่านทั้งหลายผู้เป็นศิษย์ของหลวงปู่พระครูอดุลยกิจศิษย์ของหลวงปู่พระครูพิพิธธรรมสุนทร นับตั้งแต่ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณญาติกาจารย์จนถึงอาตมาภาพทุกรูปทุกองค์
จะหมดแล้วนะเอฟซี
และท่านทั้งหลาย
จะหมดแล้ว
ทุกท่านนั้น เชื่อมั่นในหลักของกรรมดีแล้วทำแต่กรรมดีด้วยกายดีวาจาดีและใจดีแล้ว ความดีนั้นจะคุ้มครองพวกเราให้มีความสุขความเจริญตลอดไป อิมินากตะปุญเยนะขออำนาจกุศลบุญกุศลที่คณะสงฆ์ซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณญาณจิตาจารย์เป็นประมุขเป็นประธาน และท่านทั้งหลายซึ่งวันนี้ได้ได้รับเกียรติจากท่านอดีต ท่านสวเกียวแก้วสุโธได้ มาเป็นประมุขประธานในพวกเรา ขอให้บุญนี้กุศลนี้ ได้ถวายเป็นพระราชปัจจัยถวายเป็นเครื่องสักการะบูชาแด่พระเดชพระคุณท่านพระครูพิพิธธรรมสุนทร คำฟอเขมจาระมหาเถระ สถิตอยู่ในพิภพใดได้โปรดรับรู้รับทราบถึงความกตัญญูกตเวที ที่ศิษยานุศิษย์ได้บำเพ็ญอุทิศถวายนี้ ให้เกิดอิทธิอิทธวิบูลย์มนูญผลอันพึงประสงค์ ในสัมปรายภพ แก่พระเด คุณของพ่อทุกประการเทอญ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับ เอฟ ซีทุกท่านนะคะ
นิมนต์ให้พรครับ
อนุโมทนาบุญ นะ อาสาปานยิ้มหน่อยสาปานยิ้มหน่อย
โลโล
เอ
โล
ออ่ะอ่ะเดี๋ยวกล้องนู้นกล้องนู้นกล้องนู้นมั่ง อ่ะ อ่ะอ่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องบ้านนี้อ่ะปุ๊บปุ๊บเร็ว
ขอเชิญนะครับ
เอ อ
เชิญทุกท่านตั้งใจรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกป จันโทปนระโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุโม เตภวะ วันตรายโย สุขี ที ฆา ยุโกภวะอภิวันทนาสิ ริสานิ จังวุฒาปัจจ เยโน จัตตารโอ ธรรม วะ ทันติอายุวันโน สุขัง ภารังอัตต ติเมอากาติเม ยาติมิตาสขาจะเม เป ตานันดากินันดาชา ปุเปกตมนุสรัง นายรุณวะโตโกวะ ยาวัญญาปริเนวนา นาตังเปตานามัทายะเอวันติทันติยาตโย อายัญจะโคนากินาดินาสังกามิโตปฏิติตา ดีคารตังอิตายาสาทานาโสปะกปติโส ยาติธัมโมจายานิดัตติโต เปตานะภูชาจักตาอุราลา ปารัญจาภิกขุนามโนปารินัง ตุมเหหิปุญญังปะตุตังอนาปกันติ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตสสา ดุขโรคาปยาเวราโสกาสัตุจุปันดวานอาเนกอันตรายาปิเวนัสันตุอาเสสโต สายาติทิตนังราภังโสทิภากยังสุขังบรังสิริอายุจวันโนจะโภกังวุฒิจยัตวานสาตวัสสะจะอายุจะ จีวาจิตทิภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโส ภวันตุเต
หมดแล้วครับผม เดี๋ยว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 
ไม่ถึงชั่วโมง ไม่ใช่น้อยนะ
พี่โกไปไหนมา
ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ ตกใจเลยผมอ่ะ
พี่พี่โกไปไหนมา
เยอะมากเลยนะ
พี่พี่โกเก็บของ
เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยหมดไปแล้ว
สาธุ ทำบุญแล้วเงินเข้าเงินข้ามแก้วให้ล้นอ่างถงเด้อโห้งโห้งใสคือจังท้องได้เบา ขอให้เงินไหลมาเข้าเต็มกระเป๋าอื้อปือทุกคนเด้อ เอาบัดนี้ยกภัตตาหารขึ้นมาถวายครูบาอาจารย์เพิ่นด้านบนศาลาเด้อ ลูกศิษย์เด้อลูกศิษย์ขึ้นมารับของนำครูบาอาจารย์เพิ่น เพื่อความสะดวกมาด้านทางซ้ายศาลาเด้อบันไดบันไดทางหลังทางทางซ้ายพี่ สะดวก
มาไวไปไว
เออโชเฟอร์ขึ้นมารับของ
เยอะมากเยอะมาก
เออเอายกก่อน เออลงไปสะก่อนมันจิ มันจะสวนทางครับอันเพิ่นยกได้กี่
ไม่คะ เจ้าของปั๊มน้ำมันบอกว่า พี่พลฝากน้องแต๋ม เจ้าของปั๊มตรงนี้ พอดีเบอร์เจมะนาว แกบอกฝากพี่พลกับฝากน้องแต๋ม
โตลง ครับ พระเข้าพระเข้านะครับ พระเถราจารย์สิบรูปนะ ยกขึ้นมาทั้งเทิงเลยลูกหลาน นะครับซอยเดียวยกขึ้นมา เรียนมัธยม นะครับก็ ผู้ชายนะครับยก พระโตก พระโตกขึ้นมาเนี่ย นะครับ พระเขานะก็ถวายพระคุณเจ้าเขาเลย นะครับชั้นล่าง นะครับชั้นล่างก็ทยอย นำเรียนเข้ามาเลยนะครับ
นี่นะคะก็
ครับสำหรับ
หมดแล้วนะคะสาธุบุญกับเอฟ
พ่อแม่พี่น้องนะครับนักการเรียนที่มา
ซีทุกๆท่านด้วยนะคะขอบ